ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ กรรมฐานช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาว หลวงพ่อว่าอากาศก็เย็นสบายดีนะ กรรมฐานช่วงนี้ ก็ไม่ได้หนาวมาก ถึงหนาวมากก็มีผ้าห่ม ห่มอุ่นๆ แล้วก็ภาวนาได้ดี ห่มผ้าอุ่นๆ ภาวนา สบายเลย สำหรับคนที่ สนใจเรื่องกรรมฐาน การงานของใจ สิ่งนี้ทำให้ คนคนหนึ่ง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสิทธัตถะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการทำกรรมฐาน ถ้าไม่มีคำว่ากรรมฐาน พระพุทธเจ้าก็เกิดไม่ได้ เมื่อพระองค์ทรง ตรัสรู้แล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็มาประกาศคำสอน เกี่ยวกับเรื่องกรรมฐาน ใครที่ฟังเรื่องกรรมฐาน และปฏิบัติตามคำสอน ผู้นั้นก็จะเป็นเหมือนพระพุทธเจ้า ก็คือ ดับทุกข์ได้ หรือที่เรียกว่านิพพาน ไม่เป็นทุกข์แล้ว นิพพาน นิพพานคำนี้ไม่ได้หมายถึงความตายนะ แต่หมายถึงดับทุกข์ ไม่เกี่ยวกับตาย มันไม่ใช่เรื่องความตาย นิพพานเป็นธรรมชาติ ที่ไม่มีทุกข์ ในจิตนี่แหละ จิตมันไม่ทุกข์ ที่ไม่มีทุกข์ ก็เพราะมันไม่มีสาเหตุ ที่มาทำให้เป็นทุกข์ ไอ้คนที่เป็นทุกข์ ก็เพราะว่ามันมีสาเหตุ ที่ทำให้เป็นทุกข์ แล้วสาเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ คืออะไรเล่า คำตอบก็คือกิเลสไง กิเลสเออกิเลสเนี่ยมันคืออะไร กิเลสมันเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม เกิดในจิต ท่านว่ากิเลสหมายถึงธรรมชาติ อันเป็นเหตุให้จิตเศร้าหมอง จิตเศร้าหมองไปเพราะ ธรรมชาติหนึ่งที่ชื่อว่ากิเลส มีอะไรบ้าง ก็มีราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ธรรมชาติเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นในจิต จิตก็จะเศร้าหมองไป นี่แหละเรียกว่ากิเลส เมื่อไม่มีกิเลส ทุกข์ก็ไม่มี ยังมีกิเลสอยู่ทุกข์ก็มีอยู่ เนี่ย นิพพานน่ะหมายถึงว่าทุกข์มันดับ และทุกข์ที่กล่าวนี้ก็คือทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกิเลส พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านสิ้นกิเลส หมดกิเลส เมื่อหมดกิเลสแล้ว ทุกข์ก็เลยไม่มี ทุกข์ไม่มีนั่นแหละเรียกว่านิพพาน นิพพานคือดับทุกข์ทุกข์ดับคือนิพพาน หมายเอาทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกิเลส เมื่อหมดกิเลสก็ไม่มีทุกข์นี่แหละจึงเป็นพระนิพพานนะ ดังนั้นนิพพานจึงไม่เกี่ยวกับความตาย หลายคนคิดว่านิพพานเนี่ยมันก็คือตาย ไม่ใช่เลยนิพพานไม่ได้เกี่ยวกับความตาย แต่นิพพานนั้นหมายถึงดับทุกข์ แล้วท่านก็เน้นเอามาใช้กับคนเป็น ไม่ได้เน้นเอามาใช้กับคนตายนะ คือถ้าคนเป็นคนไหนที่ได้นิพพานแล้วเนี่ย เวลาตายมันก็จะมีว่าไม่เกิดอีก แค่นั้นเองตายแล้วไม่เกิดอีกแต่นั่นเป็นเรื่อง ของคนที่ตายไปแล้ว ซึ่ง พระพุทธศาสนาไม่ได้เน้นสอนคนตาย หรือเรื่องของคนตาย แต่พระองค์จะสอน คนเป็นที่มีหู คนเป็นที่มีหูเนี่ยพระองค์จะสอน เพราะรู้ว่าคนเป็นทุกคน แต่ละขณะเนี่ย มันมีขณะใช่ไหม พระเจ้าท่านสอนท่านสอนของคนเป็นคนยังไม่ตายแล้วมันมีขณะขณะอยู่ ทุกคนเนี่ยมันอยู่กับขณะ แล้วปัญหามันเกิดขึ้นที่ขณะขณะขณะนี้ พระองค์จะสอนตรงนี้เท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับคนตาย อาจจะสอนให้คนเป็นดูขณะขณะนี้คุณคุณดูดิ แต่ละขณะขณะเนี่ยมันมีแรงกดดันบีบคั้นในใจคุณอยู่นะ มากบ้างน้อยบ้าง ถ้ามันมีไม่มีแรงบีบคั้น ที่ชื่อว่าทุกขังทุกขังเนี่ยคืออาการที่บีบคั้นในใจแต่ละขณะขณะ มันมีอยู่ ถ้าไม่มีแรงบีบคั้นเนี่ยนะใจมันจะว่างๆคนดูใจคนว่างไหมเนี่ย นะมันทนได้ยากมันจะเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ อ้าวอยู่เฉยๆอยู่แบบไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องมีความหมายความเป็นอะไรไม่ต้องทำอะไรได้ไหม ไม่ต้องทำอะไรได้ไหม เนี่ยดูดูใจดูที่ขณะนะ ไม่ได้เนี่ยมันดันนะมันดันทุรังเนี่ย เออมันดันทุรังอย่างนั้นอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ จะทำไอ้นั่นจะทำไอ้นี่เออมันเป็นอะไรอยู่ว่างๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อ่ามันมีแรงบีบคั้นให้ต้องปฏิบัติการ เพราะมันทนไม่ไหว เนี่ยตรงเนี้ยคนไม่เห็นกัน นั่งดูจิตเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยได้ไหม ไม่ต้องมีใครทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เห็นไหม การนั่งสมาธิมันยัง มีความรู้สึกว่าเราจะเอาสมาธิเราจะเอาสมาธิเออเนี่ยเขาเรียกว่าดันทุรังนะเนี่ยมันมีแรงกดดันบีบคั้น ให้ต้อง ปฏิบัติการ ให้ต้อง เคลื่อนต้องเคลื่อนนะต้องขยับเขยื้อนเนี่ยจิตเนี่ย ว่างๆได้ไหม ไม่พยายามจะให้ว่างขนาดพยายามแค่ไหนมันยังไม่อยากจะว่างเลย แต่คนกิเลสนั้นนะไม่ได้หรอกมันว่างไม่ได้มันจะต้อง ยุกยิกยุกยิกยุกยิกในจิตเนี่ย สังเกตดูให้ดี เฉยๆว่างๆไม่ต้องทำอะไรเลยมันทำไม่ได้นะ อืมไม่ต้องเกิดนะไม่ต้องเกิดได้ไหมไม่ต้องเกิดเรื่องไม่ต้องเกิดเราขึ้นมาได้ไหม ก็ไม่ได้อีกมันจะต้องมีเราทำอะไรจนได้ นั่นแหละเพราะมันมีอาการบีบคั้นอาการบีบคั้นเนี่ยเรียกว่าทุกขัง แล้วถามว่าทำไมมันจึงมีอาการบีบคั้นที่ขณะขณะขณะเนี่ย คำตอบก็คือมันมีกิเลสไง กิเลสนั่นเองเป็นสมุทัยสาเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์มันมีอยู่ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยจะไม่มี ไม่มีกิเลสเพราะฉะนั้นขณะแต่ละขณะเนี่ยมันจึงว่างๆมันจึงเบาสบายมันไม่มีเราทำอะไร ถ้าเป็นพระอรหันต์นะจะไม่รู้สึกว่ามีเรากำลังทำอะไร เอ่ออย่างกินข้าวเนี่ยกินอาหารเนี่ยมันไม่มีเรากินนะถ้าเป็นพระอรหันต์จะไม่มีเรากิน มันเป็นแค่กิริยาในทางธรรม เหมือนลมพัด แดดออกฝนตกนี่แหละ น้ำไหล กินข้าวเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอะไรนะถ้าเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้ามีกิเลสอยู่นะมันจะบีบคั้นให้เหมือนมีเราต้อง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 เรื่อยๆจะมีความอยากเรื่อยๆมีความดิ้นรนเรื่อยๆมันทนได้ยากมันทนไม่ไหวมันต้อง มีการปฏิบัติการอะไรเรื่อยๆกินมันก็ว่าเรากิน แล้วมันก็มีว่าเอ๊ะอย่างนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยอันนี้ถูกใจอันนี้ผิดใจ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรไปเรื่อยๆบางทีปากกินอยู่แต่ใจมันก็ปรุงไปเรื่องอื่นก็มี เรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องคนโน้นคนนี้ ทั้งกิน ไป คิดไปปรุงแต่งไปไม่ได้อยู่กับการกินหรอก เดี๋ยวก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างคุยกันไปบ้างกินไปคุยไปเนี่ย นะ บางคนกินไปน้ำตาไหลไปกินไปหัวเราะไปเนี่ยอาการอย่างนี้คือหาเรื่องนั่นแหละ มันเป็นการหาเรื่องของจิต เพราะมันทนไม่ไหวทนไม่ไหว ทนไม่ไหวการทนไม่ไหวก็คือทุกขังธรรมชาติที่ชื่อว่าทุกขังก็ทำงานเนี่ย บางคนน่ะทุกข์มากดิ้นรนมากในจิตจนจะเป็นบ้า บางคนเครียดจนเป็นบ้า บางคนมีแรงกดดันมากจนได้ฆ่าตัวตาย บางคนทนไม่ไหวต้องแหกปากด่ากัน เห็นไหม ทนไม่ไหวต้องคิดคิดไม่ดี คิดไม่ดีหมั่นไส้คนนั้นหมั่นไส้คนนี้เหม็นขี้หน้าคนนั้นเหม็นขี้หน้าคนนี้ เนี่ยมันทนไม่ไหวไง จะให้มันว่างๆมันว่างไม่ได้มันต้องมีการปฏิบัติการเนี่ยเพราะมันทนไม่ไหวทนไม่ไหว เออทนไม่ไหวต้องขับขยับเขยื้อนเคลื่อนไปนะจิตเนี่ยดุกดิกดุกดิกยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ย บางทีแรงมากนะ อย่างคนด่ากันเนี่ยอันนี้คือหนักอยู่เป็นทุกข์ บีบคั้นกดดันมากๆจนต้องแสดงออกทางพฤติกรรม เห็นไหมคนฆ่ากันตบตีกันเนี่ยทะเลาะกัน เออรุนแรงมากเลยมันทนไม่ไหวมันเป็นทุกข์ไม่ทำก็ไม่ได้มันต้องทำ หืม เนี่ยมันมีจริงนะ แล้วทุกข์บางอย่างมันทนได้ง่ายเช่นเราได้เห็นรูปสวยๆเนี่ย เห็นรูปสวยๆเออรูปนี้สวยเนาะ ผู้หญิงคนนี้สวยเนาะ ผู้ชายคนนี้หล่อเนาะน่ารักน่าใคร่อะไรขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ยมันหาเรื่องมันทนไม่ไหวถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่มีนะ พระอรหันต์นี่ท่านว่างท่านไม่ได้มีเรื่องแบบนี้หรอก จิตท่านไม่มีอะไรมาบีบคั้นให้ต้องให้ต้องเกิดนะให้ต้องเกิดเรื่องให้ต้อง วิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี แต่ว่าคนมีกิเลสเนี่ย กิเลสนะมันมันมีอยู่ กิเลสก็ทำงานก็เผาใหญ่เลยมันก็เลยเกิดอาการที่ชื่อว่าทุกขังทุกขังมันทนไม่ไหวทนไม่ไหว ทนไม่ไหวจะต้อง อ่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะจะต้องคิดปรุงแต่ง ในใจ นั่นแหละ อาการที่ทนไม่ไหวเรียกว่าทุกขัง และไอ้ที่ปฏิบัติการอยู่นะมันจึงเป็นกรรมเพราะมันมีกิเลสไง มันสัมพันธ์กันหมดเลยนะ อาการที่ทนได้ยากต้องขยับเขยื้อนต้องมีเรื่อง เรามองมองตรงที่ว่ามันทนได้ยากนั่นแหละเรียกว่าทุกขัง จำไว้นะจิตของคนมีกิเลสมันเป็นทุกขังอยู่ตลอด บางครั้งมากบางครั้งทนได้ง่ายนะบางครั้งทนได้ยากร้องไห้เลยแหละ ถ้าทนได้ง่าย มันก็ยิ้มพอใจ มีความสุขเนี่ยจริงๆนั่นก็คือหาเรื่องนั่นแหละคือมันทนไม่ไหวจะต้องจะต้องมีบทนี้ต้องเล่นบทนี้ มีอาการอย่างเนี้ยทุกขังทุกขังทุกขังไปเรื่อยๆทนได้ง่ายบ้างทนได้ยากบ้าง สาเหตุเพราะมันมีกิเลส นะกิเลสก็บีบคั้นอย่างเช่นราคะเกิด ราคะเกิดก็ทนได้ยากละ แต่บางทีก็ทนได้ง่ายนะราคะสมมติว่า ยินดีในรูปสวยๆ เสียงเพราะๆรูปสวยๆเสียงเพราะๆเนี่ย เมื่อราคะนั้นเกิดขึ้นนะมันก็จะ จิตเนี่ยจะไม่อยู่เฉยๆหรอกจิตเนี่ยจะหิว อ่ะมันทนไม่ไหวจริงๆนะมันหิวเมื่อตาเห็นรูปปั๊บเนี่ยจิตจะดิ้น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 อยู่เพราะมันทนไม่ไหวไง จิตจะดิ้นแต่มันก็พอใจ เอ้ยดูใหญ่เลยดูรูปเอ้ยรูปนั้นสวยเนาะเฮ้ยเสียงนี้เพราะเนาะ อ่าจิตมันทนไม่ไหวมันเอาใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่มีนะ ถ้าคนมีกิเลสนะมันจะมีว่าจิตมันทนไม่ไหวทนได้ยากมันต้องเกิดเรื่อง เออ กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม เออเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆมันมีอาการบีบคั้นอยู่อย่างเงี้ยตลอด จึงทำให้เป็นทุกข์ตลอดกิเลสกรรมแล้วก็วิบากวิบากก็คือความทุกข์แหละ มันเป็นผล ทุกข์จึงมีอยู่ตลอดเพราะว่ามันทำกรรมตลอดที่ทำกรรมตลอดเพราะมันมีกิเลสตลอดไง คนมีกิเลสยังไงก็ต้องหาเรื่อง ยังไงก็ต้องหาเรื่องเพราะฉะนั้นอาการที่บอกว่าบีบคั้นกดดันในจิตยังไงมันก็มี หนีไม่พ้นหรอก ไอ้จิตมันไม่ได้ว่างๆนะไม่ได้อยู่เฉยๆนะ มีอาการบีบคั้นตลอดทนได้ง่ายบ้างทนได้ยากบ้าง นี่แหละถ้าเราสาวดูสาเหตุก็เพราะมันหาเรื่อง หรือมันมีการปฏิบัติการ ที่มันมีการปฏิบัติการก็เพราะมันมีกิเลสราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ใช่ไหมถ้าไม่มีกิเลสมันก็ไม่ได้มีเรื่อง ไม่มีการปฏิบัติการไม่มีการปฏิบัติการมันก็ไม่มีแรงกดดันอะไรจิตมันก็ว่างๆก็เป็นนิพพานไง อันนี้สัตว์โลกนิพพานไม่ได้ เพราะมันมีทุกข์อยู่ มีทุกข์มีแรงกดดันในจิตด้วยเหตุที่ว่ามันไม่อยู่เฉยๆมันหาเรื่อง ไอ้ที่มันหาเรื่องดิ้นรนทุรนทุรายอยู่เนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะมีกิเลสไง ท่านจึงว่ามีกิเลสเป็นเหตุ ให้ต้องทำกรรม หาเรื่องนั่นแหละ เมื่อทำกรรมแล้วก็ต้องรับวิบากกรรม ฉะนั้น แรงกดดันบีบคั้นในใจแต่ละขณะขณะเป็นวิบากของกรรมนั่นเอง พระอรหันต์ไม่มีกิเลสก็จึงไม่มีเรื่องอะไรในใจ เมื่อไม่มีเรื่องอะไรในใจก็จึงไม่มีแรงกดดันอะไรอยู่ในใจท่าน อันนี้เป็นกรรมฐานของแท้เลย ไม่ใช่แต่งองค์ทรงเครื่องไม่ใช่แค่ท่านั่งสมาธิ ท่าเดินจงกรมใส่ชุดเหลืองชุดขาวอะไรนี้ไม่เกี่ยวหรอก ไม่เกี่ยวพวกนี้ไม่ไม่ใช่เป็นตัวกรรมฐานนะไอ้พวกนี้เป็นแค่ การแต่งองค์ทรงเครื่องตามโลกสมมุติเพื่อเป็นการจัดระเบียบทางสังคม นะที่สื่อสารกันว่าเนี่ยใครเป็นพระใครเป็นชี ใครทำอะไรก็ให้ดูเอารูปธรรมหยาบๆแค่นั้นแต่นี่ไม่ใช่ตัวกรรมฐาน ตัวกรรมฐาน การงานของใจ กรรมฐานคือการงานของใจงานนี้คืองาน ทำลายความ ทำจะบอกว่าทำลายกิเลสก็ได้ทำลายทุกข์ก็ได้ มันตัวเดียวกันนี่แหละนะ ทำลายความโง่ หลวงพ่อพูดว่าทำลายความโง่เนี่ยเออนี่เห็นชัดเลย กรรมฐานการงานของใจก็คือการงานที่จะเป็นเหตุให้ความโง่อยู่ไม่ได้ กิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ไม่ได้ จิตว่างกรรมฐานเนี่ยนะเป็นการฝึกจิตให้จิตเนี่ยว่างจากกิเลสหมดกิเลสไกลจากกิเลสนะจึงเป็นกรรมฐาน ซึ่งบางทีการทำกรรมฐานเนี่ย เราไม่นึกถึงอริยบทอะไรหรอก อย่างพระอานนท์เนี่ยกรรมฐานท่านเต็มตอนที่ท่านกำลังเอนตัวนอน เอนตัวลงทำท่าจะนอนกรรมฐานเต็มตัดกิเลสได้ตอนนั้นเลย พายะก็นั่งยองๆอยู่ข้างถนน ฟังพระพุทธเจ้าเทศน์ไม่ถึงหนึ่งนาที กรรมฐานก็เกิดนะเกิดแล้วก็ละกิเลสตอนนั้นกลายเป็นพระอรหันต์ตอนนั่งยองๆนั่นแหละ พระเจ้าสุโธทนะก็นอนอยู่นอนป่วยอยู่ในวัง พระพุทธเจ้าไปเทศโปรดกรรมฐานเกิดขึ้นแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในตอนนั้น เนี่ยยกตัวอย่างนะ นั่นตัวกรรมฐานเป็นเรื่องของจิต นะเป็นเรื่องของจิตการศึกษาเรียนรู้เรื่องของจิตในขณะขณะนี้ มันมีสติอย่างหนึ่ง มีสมาธิอย่างหนึ่ง มีปัญญาอย่างหนึ่ง รวมตัวกัน สติเนี่ยมันคือธรรมชาติที่มันระลึกรู้ทุกขณะขณะขณะ มันอยู่กับขณะธรรมชาติที่เห็นขณะอย่างต่อเนื่องอันนี้คือสติ ธรรมชาติของสมาธิก็คือ อาการของจิตที่ตั้งมั่น <coughs> จิตที่ตั้งมั่นอยู่ที่ขณะขณะ ไม่หวั่นไหว ธรรมชาติของปัญญาอันนี้เป็นธรรมชาติของการรู้ความจริง การรู้ความจริงการดูความจริงการพิจารณาความจริงที่ขณะขณะเท่านั้นไม่มีนอกขณะ ปัญญาจะต้องอ่านสภาวะธรรมที่มีอยู่ นะ สติเขาระลึกรู้กำกับอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่เป็นปัจจุบันเนี่ยปัญญาจะอ่านที่ปัจจุบันไม่ได้ไปอ่านนอกปัจจุบันนะ ต้องอ่านปัจจุบันขณะขณะขณะ ให้เห็นความจริงว่า แต่ละขณะเนี่ยมันว่างเปล่า ว่างเปล่ายังไง ว่างเปล่าจากความหมายว่า
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสอง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ ภาครัฐและเอกชนพร้อมแล้วในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกกลางเดือนนี้ซึ่งจะแสดงวิสัยทัศน์ต่อประชาคมโลกสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า รัฐบาลเตรียมจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรทั่วประเทศเริ่มที่ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพมหานครเป็นที่แรกวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้
สหรัฐประณามการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือรอบล่าสุดว่าเป็นการตัดสินใจที่ขาดความยั้งคิด อาทยาธิติกุล นักกอล์ฟสาวมือหนึ่งของโลกคนล่าสุด พร้อม หก โปรสาวไทย เตรียมลงแข่งขันกอล์ฟ แอล พี จี เอ ที่ญี่ปุ่น ประเดิมสนามในวันนี้ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
พระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัย ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรณีพายุโซนร้อนนาลแกพัดเข้าหลายพื้นที่ของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยและดินถล่มรุนแรงจากพายุโซนร้อนนาลแกในเกาะลูซอนเกาะวิสายัสและเกาะมินดาเนาพายุดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและผู้สูญหายเป็นจำนวนมากทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงกว้าง ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและประชาชนชาวฟิลิปปินส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบความสูญเสียและทุกโศกจากภัยพิบัติครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำมักชูเมืองมาบิรัฐคุชราชสาธารณรัฐอินเดียถล่มเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังนี้ ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบเหตุการณ์ที่สะพานถล่มในรัฐคุชราชทำให้มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและผู้สูญหายเป็นจำนวนมากข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านและประชาชนชาวอินเดียโดยเฉพาะผู้ประสบความสูญเสียจากเหตุการณ์อันร้ายแรงครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ภาครัฐและเอกชนพร้อมแล้วในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกกลางเดือนนี้ซึ่งจะเป็นการหวังแสดงวิสัยทัศน์ต่อประชาคมโลกสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เอเปกพร้อม ไทยพร้อม มุ่งเดินหน้าจับมือ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจสู่ความเป็นรูปธรรม อย่างสมดุล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานและกล่าวปาฐกถาพิเศษในการประชุม Global Compact Network Thailand Forum ณ ศูนย์การประชุมสหประชาชาติ โดยมีผู้นำองค์กรธุรกิจ ผู้แทนสหประชาชาติ ผู้แทนภาครัฐ และภาคประชาสังคมเข้าร่วมงาน โดยนายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้ในการประกาศความพร้อมของประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันยี่สิบสอง พร้อมเน้นย้ำจุดยืนสำคัญของไทยที่จะผลักดันการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเปกในยุคหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อให้ทุกประเทศเติบโตได้อย่างยั่งยืน สมดุล และครอบคลุมมากขึ้น ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนทั้งแนวคิดและวิถีชีวิต ปรับเปลี่ยนรูปแบบเศรษฐกิจและโมเดลธุรกิจให้สมดุลและยั่งยืน โดยเศรษฐกิจ บี ซี จี เป็นรูปแบบที่ไทยได้เริ่มแบ่งปันกับประชาคมโลก เพื่อเป็นหนทางสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างงาน สร้างรายได้ และความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ประชาชนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ในการที่ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เราจึงได้กำหนดให้หลักการการพัฒนาเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี ซึ่งคำนึงถึงการพัฒนาเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการเยียวยารักษาธรรมชาติอย่างมีสมดุล ให้เป็นหัวใจของเอกสารผลลัพธ์ของเอเปกที่เรียกว่าเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งก็จะเป็นประเด็นหลักของการปรึกษาหารือของผู้นำเขตเศรษฐกิจในครั้งนี้
ขณะที่ภาคเอกชนอย่างนายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ ประธานการจัดงาน เอเปก ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง เปิดเผยว่า การประชุมสุดยอด ซี อี โอ แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นับเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจของ เอเปก โดยหัวข้อการประชุม เอเปก ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ จะมีการพูดคุยกันในหลายเรื่อง ทั้งนวัตกรรม ความมั่นคงทางอาหาร วิกฤตพลังงาน เศรษฐกิจดิจิทัล ความยั่งยืน เป็นต้น โดยในการประชุมครั้งนี้มีผู้นำทางความคิดและ ซี อี โอ ระดับแนวหน้า จากทุกเขตเศรษฐกิจทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกตอบรับเข้าร่วมประชุมแล้ว ห้าร้อย คน และผู้บริหารระดับสูงในประเทศไทยอีก สองร้อย คน ซึ่งขณะนี้ความพร้อมการจัดการประชุมสุดยอด ซี อี โอ ของภูมิภาคเอเปกคืบหน้าแล้วมากกว่าร้อยละเก้าสิบ ทั้งนี้มองว่าเวที เอเปก ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญของโลก และจะเป็นโอกาสอันดีของไทยในการพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจ
ผลพวงที่ได้ออกมากับประเทศไทยโดยตรงตรงนี้เนี่ยก็คือจะทำให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ประเทศไทยดีขึ้นโดยทันทีจากการค้าการลงทุนที่มันลงมาลงทุนมากค้าขายมากมันก็สร้างงานมากสร้างงานมากก็สร้างรายได้เข้าประเทศมากก็เป็นผลประโยชน์กลับไปที่ภาคประชาชน
และในส่วนของการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จัดการประชุมนั้น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เตรียมการในหลายมิติ ทั้งแผนเผชิญเหตุต่างๆ แผนการระบายน้ำ การจัดการจราจร การเตรียมจัดอบรมการแจ้งเหตุ ซึ่งอาจต้องมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีกกว่า หนึ่งร้อย ตัว เพื่อให้ครอบคลุมในพื้นที่ และท้ายสุดก็ขอความร่วมมือกลุ่มที่จะแสดงออกต่างๆ อยากให้คำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลักเอาไว้ด้วย ธิดารัตน์วงศ์พจนี รายงาน
รัฐบาลเตรียมจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรทั่วประเทศ แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน พร้อมเติมทุน เอส เอ็ม อี หนุนเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังโควิด สิบเก้า เริ่มจัดที่ Impact เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร เป็นที่แรก ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้
นางอรมนจันพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ติดตามสภาวะเศรษฐกิจและหนี้สินครัวเรือนอย่างต่อเนื่องพบว่าผู้ที่เป็นหนี้บางส่วนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นและอีกบางส่วนยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรรายได้ยังไม่กลับมาเท่ากับช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผนวกกับค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงอยากให้ผู้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้เข้าร่วมมหกรรมแก้หนี้เพื่อหาแนวทางให้สภาพการเงินในแต่ละเดือนดีขึ้นลดความเครียดที่เกิดจากหนี้และหาแนวทางแก้ไขต่อไปได้ในอนาคตจึงได้จัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ขึ้นโดยจัดขึ้นสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือลงทะเบียนออนไลน์เพื่อแก้หนี้และแบบที่สองการแก้หนี้สัญจรโดยจะจัดขึ้นในพื้นที่ห้าจังหวัดประกอบด้วยกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคมและปิดท้ายที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถ้าตัดสินใจและอยากจะลงทะเบียนแก้หนี้ก็มาลงได้เลยที่มหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะ ก็เลือกอันที่เป็นเว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะคะ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
และในส่วนของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั้น นายสิทธิกรดิเรกสุนทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบส